สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เปิดผลชันสูตรแตงโม พบแผลที่ขา ยังไม่ชัดเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่ จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ด ท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทั่งล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่างของแตงโมแล้ววันนี้ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวว่าแพทย์ชันสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ยืนยันว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากการขาดอากาศหายใจหลังจากจมน้ำไปแล้ว ร่างกายไม่มีบาดแผลบอบช้ำจากการถูกทำร้ายแต่อย่างใด มีเพียงบาดแผลที่ขาขวาด้านนอกเท่านั้น ซึ่งต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบอีกครั้ง ว่าจะสามารถเกิดจากใบพัดเรือได้หรือไม่ต่อไป ทางทีมงานนักข่าวอินดี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ